อ่ะน้องมาดูโจทย์ประยุกต์อนุพันธ์ข้อนี้กับพี่เลยจ้ะและข้อนี้นะลูกโจทย์บอกว่าอะไรอ่านโจทย์พร้อมพี่เนาะโจทย์ว่าเนี่ยเขาต้องการทำกล่องสี่เหลี่ยมนะครับที่ทำมาจากกระดาษแข็งขนาดกว้าง สิบสอง นิ้วยาว สิบสอง นิ้วนะครับเสร็จแล้วก็ตัดสี่เหลี่ยมจัตุรัสออกจากมุมทั้งสี่แล้วก็พับขอบขึ้นมาโอเคไหมแล้วพอน้องอ่านตัวนี้จบปุ๊บน้องนึกถึงภาพกล่องนี้ออกไหมนึกออกไหมอ่าถ้าเกิดนึกไม่ออกน้องคิดอย่างนี้ตามพี่นะคะถ้าสมมติตอนแรกเนี่ยน้องมีกระดาษแข็งนะฮะเขาบอกว่ามีกระดาษแข็งกว้าง สิบสอง นิ้วยาวสิบสอง นิ้วนะฮะท่านเขาจะมีกระดาษแข็งตัวนี้เนอะกว้าง สิบสอง นิ้วยาว สิบสอง นิ้วนะครับ เสร็จแล้วเขาตัดตัดมุมนะฮะตัดมุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งสี่มุมโอเคป่ะคะแล้วพอเขาตัดมุมทั้งสี่มุมปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะก็คือเขาจะตัดงี้นะฮะเขาจะตัดมุมตรงนี้สี่มุมมองออกไหมตัดมุมตรงนี้สี่มุมนะฮะแล้วพอเขาตัดมุมตรงนี้สี่มุมเสร็จปุ๊บอ่าตัดสี่มุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสชั้นกว้าง x ยาว x ใช่ไหมฮะแล้วพอน้องตัดตรงนี้ทิ้งไปเนี่ยน้องตัดตรงนี้ทิ้งไปนะครับน้องเจนทันทีว่าน้องสามารถเป็นไงลูกน้องสามารถพับตามรอยปะได้นึกออกใช่ไหมฮะน้องสามารถพับตามรอยปะได้นะครับแล้วพอน้องพับตามรอยปะปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรลูกน้องก็จะได้กล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสเอ้ยไม่ใช่กล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัส น้องจะได้กล่องสี่เหลี่ยมนึกออกใช่ไหมฮะโดยที่ฐานเนี่ยฐานก็คือไอ้ตัวเนี้ยฐานก็คือตัวเนี้ยเส้นสีเขียวนะฮะฐานก็คือเส้นสีเขียวใช่ไหมแล้วสูงเนี่ยสูงก็เป็นไงลูกอ่าสูงก็เกิดจากการพับพับไอ้ตัวเนี้ยสี่ส่วนเนี้ยยกขึ้นมามองออกใช่ไหมฮะพับไอ้สี่ส่วนเนี้ยพับไอ้สูตรสี่ส่วนเนี้ยยกขึ้นมานะฮะแล้วพอน้องยกขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมสิ่งที่น้องได้คืออะไรลูกเออน้องก็จะได้กล่องใช่ไหมฮะน้องก็จะได้กล่อง คิดทันพี่เนาะและแน่นอนที่สุดถ้าสมมติน้องตัดตรงนี้ x ตรงนี้ x นะครับไอ้ฝั่งนี้ไอ้ข้างล่างก็ตัดตรงนี้ x ตรงนี้ x นะฮะฝั่งนี้ก็ตัดตรงนี้ x ตรงนี้ x ฝั่งนี้ก็ตัดตรงนี้ x ตรงนี้ x มองใช่ป่ะคะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีว่าความยาวของตัวนี้ความยาวของตัวนี้มันจะกลายเป็นอะไรลูกสิบสองลบ สอง x ใช่ไหมฮะพอน้องตัดออกด้านละ x ใช่ไหมลูกนั้นความยาวตัวนี้คือ สิบสองลบ สอง x นะฮะเช่นเดียวกันค่ะลูกความยาวตัวนี้ความยาวตัวนี้ก็คืออะไรคะสิบสองลบ สอง x เหมือนกัน คิดออกเนอะฉะนั้นกล่องของเราค่ะลูกจะมีฐานกว้าง สิบสองลบ สอง x ยาว สิบสองลบ สอง x นะคะในขณะที่ความสูงค่ะลูกความสูงก็คืออะไรคะเออความสูงก็คืออีขอบนี้ที่พับขึ้นมาใช่ไหมฮะฉะนั้นน้องเต้นทีว่าความสูงคืออะไรลูกความสูงคือ x ทันพี่ไหมแล้วพอน้องได้กล่องอันนี้ปุ๊บสิ่งที่โจทย์ถามค่ะลูกสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเฮ้ยแล้วแบบเนี้ยนะเราต้องตัดไอ้สี่เหลี่ยมจัตุรัสออกเท่าไหร่นะฮะก็คือโจทย์ถามว่า x ตัวเนี้ยเป็นเท่าไหร่นะฮะจึงจะทำให้กล่องมีปริมาตรมากสุดโอเคไหมฮะเขาบอกว่าเนี่ย x ตัวเนี้ยต้องตัดออกเท่าไหร่กล่องจึงมีปริมาตรมากสุดนะครับแล้วพอน้องจะหาว่าเฮ้ย x เป็นเท่าไหร่กล่องจึงมีปริมาตรมากสุดฉันแน่นอนที่สุดสิ่งที่น้องต้องทำคืออะไรลูกอ่าสิ่งที่น้องต้องทำก็คือหาฟังก์ชันปริมาตรที่เป็นฟังก์ชันของอีระยะ x นึกออกใช่ไหมแล้วพอน้องหาฟังก์ชันตัวนี้เจอปุ๊บน้องก็แค่เป็นไงลูกอ่าน้องก็แค่หา จุดสูงสุดของฟังก์ชันตัวนี้ นึกออกเนอะฉะนั้น concept ของข้อนี้ง่ายๆเลย น้องหาฟังก์ชันนี้ให้เจอก่อน แล้วน้องค่อยหาจุดสูงสุดของฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วพี่ถามนิดนึงค่ะ ปริมาตรของกล่องอ่ะปริมาตรของกล่องนะฮะ พี่ถามว่าปริมาตรของกล่องเนี้ยหาไงน้องหาได้ไหมลูก หาได้นะครับ ปริมาตรของกล่องน้องก็หาจากอะไรลูก พื้นที่ฐานคูณสูงนึกออกใช่ไหม แล้วพื้นที่ฐานก็คืออะไรคะ ก็คือด้านนี้คูณด้านนี้นะครับฉะนั้นน้องจะได้พื้นที่ฐานเป็น สิบสองลบ สอง เอ็กซ์ คูณกับ สิบสองลบ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วก็คูณกับสูงค่ะลูก แล้วสูงก็คืออะไรจ๊ะ สูงก็คือ x ทันพี่นะฮะ แล้วพอน้องได้ฟังก์ชันปริมาตรเป็นตัวนี้ปุ๊บ อ่ะ พี่จัดรูปให้ดูสวยๆแล้วกัน ฉะนั้นน้องจะได้ตัวนี้เป็นอะไรจ๊ะ เออ น้องก็ คูณกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมฮะ สิบสองลบ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองน้องก็จะได้เป็นอะไรลูก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบกับอะไรคะ สี่สิบแปด เอ็กซ์ แล้วก็บวกกับอะไรลูก สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง คิดทันพี่ไหม ไอตัวเนี้ยพี่คูณกำลังสองของ สิบสองลบ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็คูณกับตัวที่มีอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วตัวที่มีอีกตัวก็คือใครลูก ก็คือ x นะจ๊ะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บ ฉะนั้นน้องจะทันทีค่ะลูกว่า vx นะครับ ปริมาตรของกล่องใบนี้จะเท่ากับอะไร น้องก็เอา x เป็นไงจ๊ะ เอา x กระจายเข้าไป ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นน้องจะได้ตัวเนี้ยเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอ็กซ์ ลบกับ สี่สิบแปด เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็บวกกับอะไรลูก สี่ เอ็กซ์ กำลังสาม ทันนะฮะ จบ ฉะนั้นน้องจะได้ตัวนี้ออกมา น้องก็จะได้ฟังก์ชันปริมาตรออกมา นะฮะ แล้วพอน้องได้ฟังก์ชันปริมาตรเป็นตัวนี้ปุ๊บ น้องจะหาว่าจุดสูงสุด จุดสูงสุดของฟังก์ชันนี้เกิดที่ไหนหาได้ไหม หาได้นะครับ ทุกคนจำได้นะลูก จุดสูงสุดก็คืออะไรลูก อ่า ก็คือจุดที่เป็นจุดวิกฤตใช่ไหมฮะ แล้วพอเป็นจุดที่เป็นจุดวิกฤตปุ๊บ น้องจะได้ทันทีว่าอะไรคะ slope เท่ากับศูนย์นึกออกใช่ไหมฉะนั้นน้องจะหาว่าจุดสูงสุดอยู่ตรงไหน อ่ะ พี่ใช้สีเหลืองแล้วกัน น้องจะหาว่าจุดสูงสุดอยู่ตรงไหนนะครับ น้องก็หาจากอะไรลูก เออ น้องก็หาจาก slope ของฟังก์ชันเท่ากับศูนย์นะฮะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บ แน่นอนที่สุด น้องก็ต้องเป็นไงจ๊ะ น้องก็ต้องเอาอีฟังก์ชันนี้มา diff นึกออกเนอะแล้วพอน้องเอาฟังก์ชันมา diff ปุ๊บ อ่า น้องจะทันทีค่ะลูกว่า dv by dx นะครับ มันก็คืออะไรลูก มันก็คือ dv นะครับ แล้ว v ก็คือฟังก์ชันตัวนี้นะฮะ v ก็คือฟังก์ชันตัวนี้ อ่ะ พี่ก๊อปมา โอเคไหม แล้วน้องก็ diff ตัวนี้ค่ะลูก น้องก็ diff ตัวนี้เทียบกับ x นะครับ แล้วพอน้อง diff ตัวนี้เทียบกับ x แน่นอนที่สุด diff เป็นไงลูก diff กระจายได้ใช่ไหมฮะ diff กระจายได้ แล้วพอน้องกระจาย diff ปุ๊บ น้องก็ลุยเลยจ้ะ diff ตัวแรกค่ะลูก diff หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ x ได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ใช่ไหมฮะ ลบกับ diff ตัวที่สองนะครับ diff ลบ สี่สิบแปด x กำลังสองน้องก็ได้เป็นอะไรจ๊ะ เก้าสิบหก x ทุกคนคิดทันเนอะเลขชี้กำลังตบลงมา แล้วเลขยกกำลังลดลงไปหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกับ diff ตัวสุดท้ายนะครับ diff สี่ x กำลังสามน้องก็ได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก สิบสอง x กำลังสองโอเคป่ะฮะ แล้วพอน้องได้ dv by dx เป็นตัวนี้ปุ๊บ น้องก็เป็นไงลูก เออ น้องก็จับตัวนี้เท่ากับศูนย์ใช่ไหมฮะ จับ dv by dx เท่ากับศูนย์แล้วพอน้องจับตัวนี้เท่ากับศูนย์เสร็จปุ๊บ เนี่ย พอน้องจับตัวนี้เท่ากับศูนย์เสร็จปุ๊บ น้องจะหาว่า x เป็นเท่าไหร่หาได้ยัง ได้แล้วนะครับ น้องก็จัดการคิดเลขเลยค่ะลูก เอา สิบสอง หารตลอดเนอะสิบสอง สิบสอง ร้อยสี่สิบสี่นะฮะ สิบสอง แปด เก้าสิบหกนะครับ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง ฉะนั้นเราจะได้ทันทีค่ะลูกเป็น x กำลังสองนะครับลบ แปด x นะฮะบวก สิบสอง อีนี่เป็นไงลูก อีนี่เท่ากับศูนย์ใช่ไหมจ๊ะ เสร็จแล้วน้องก็จัดการแยกวงเล็บเลยลูก x กำลังสองลบ แปด x บวก สิบสอง นะครับ น้องก็แยก x กำลังสองเป็น x กับ x ใช่ไหมฮะ บวก สิบสอง ก็คืออะไรลูก ลบ หก กับอะไรจ๊ะ ลบ สอง ใช่ไหมฮะ แล้วเสร็จแล้วใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลเห็นไหมติ้งตองติ้งตองได้กลางพอดีนะครับฉะนั้นน้องจะได้ตัวนี้เท่ากับศูนย์นะฮะ แล้วพอน้องได้ตัวนี้เท่ากับศูนย์ปุ๊บ น้องเห็นทันทีค่ะลูกว่าจุดจุดที่เป็นจุดวิกฤตจะมีอยู่สองจุดก็คืออะไรลูก ก็คือจุดที่ x เท่ากับสองกับ x เท่ากับหกนึกออกใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องได้จุดวิกฤตเป็นตัวนี้ปุ๊บ น้องอย่าเพิ่งรีบตอบนะ ไม่ใช่ไปตอบ เอ้ยสองคำตอบไม่ใช่นะฮะ เพราะว่าจุดวิกฤตเนี่ย จุดวิกฤตอาจจะเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ได้ก็จริง แต่น้องก็อย่าลืมว่าจุดวิกฤตอาจจะเป็นอะไรลูก อาจจะเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ก็ได้ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องทำก็คืออะไรลูก น้องต้องเช็คก่อนว่าตัวไหนให้สูงสุดตัวไหนให้ต่ำสุดนึกออกใช่ไหม แล้วพอน้องเช็คว่าตัวไหนให้สูงสุด ตัวไหนให้ต่ำสุดนะครับ แน่นอนที่สุดเวลาเช็ค เวลาเช็คน้องก็เป็นไงลูก อ่า น้องก็เช็คจากอนุพันธ์อันดับสอง นึกออกใช่ไหม แล้วพอน้องจะหาอนุพันธ์อันดับสองนะครับ แน่นอนที่สุดน้องก็เป็นไงลูก เออ น้องก็เอาอนุพันธ์อันดับหนึ่งมา diff นะจ๊ะ แล้วเมื่อกี้นี้เราหาและอนุพันธ์อันดับหนึ่งคือตัวไหนลูก อนุพันธ์อันดับหนึ่งคือตัวนี้ใช่ไหมฮะ อนุพันธ์อันดับหนึ่งคือตัวนี้ฉะนั้นพี่ก็จัดการเอาตัวนี้มา diff นะจ๊ะ แล้วพอพี่เอาตัวนี้มา diff ปุ๊บ เอาตัวนี้มา diff ปุ๊บ อ่ะน้องลุยเลยค่ะ เรา diff เข้าไปเลยเนาะ เหมือนเดิม diff เป็นไงลูก diff กระจายได้นะครับ แล้วพอน้องกระจาย diff ปุ๊บ อ่า diff ตัวแรก diff ค่าคงที่ได้ศูนย์นะฮะ ลบกับ diff ตัวที่สองค่ะลูก diff ลบ เก้าสิบหก x ได้อะไรคะ ได้ลบ เก้าสิบหก ใช่ไหมฮะ แล้วบวกกับ diff ตัวสุดท้าย diff สิบสอง x กำลังสองน้องก็ได้เป็นอะไรลูก น้องก็ได้เป็น ยี่สิบสี่ x ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วน้องก็จะได้ตัวนี้ออกมาเป็นอนุพันธ์อันดับสอง ทันพี่ไหม แล้วพออนุพันธ์อันดับสองเป็นตัวนี้ปุ๊บ น้องจะเช็คว่าเฮ้ย จุดนี้เป็นสูงสุดสัมพัทธ์เป็นต่ำสุดสัมพัทธ์หรือจุดนี้เป็นสูงสุดสัมพัทธ์เป็นต่ำสุดสัมพัทธ์น้องก็เป็นไงลูก น้องก็แค่เอาตัวนี้มาแทนในอนุพันธ์อันดับสองน้องใช่ไหมฮะ แล้วถ้าเกิดน้องแทนออกมาปุ๊บแล้วค่าเป็นลบ แสดงว่าเป็นไงลูก แสดงว่าอันนั้นคือจุดที่ให้ค่าสูงสุดนะฮะ พอน้องแทนปุ๊บแล้วได้ค่าเป็นบวก แสดงว่าจุดนั้นเป็นไงลูก ให้ค่าต่ำสุดใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องแทน อ่ะพอน้องแทนพี่ใช้สีส้มแล้วกัน น้องเห็นทันทีค่ะลูกว่าที่ x เท่ากับสอง เอาจุดแรกก่อน x เท่ากับสองนะฮะ อนุพันธ์อันดับสองลูก อนุพันธ์อันดับสองที่จุดนี้ก็คืออะไรคะ ก็คือลบเก้าสิบหกบวกกับอะไรลูก ยี่สิบสี่คูณสองใช่ไหมฮะ แล้วตรงเนี้ยไม่ต้องไปเสียเวลาคิดเลขนะลูก เราแทนเสร็จปุ๊บเราเห็นทันทีว่าเป็นลบใช่ไหมฮะ แล้วพอเป็นลบปุ๊บน้องจะสรุปได้ทันทีค่ะลูกว่าที่ x เท่ากับสองตัวนี้คืออะไรคะ ตัวนี้คือสูงสุดสัมพัทธ์ ทันพี่โนในขณะที่จุด x เท่ากับหกค่ะลูก จุด x เท่ากับหกนะครับ พอน้องแทนเข้าไปปุ๊บ น้องแทนเข้าไปปุ๊บ น้องก็ได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย อ่าแทน x ด้วยหกนะฮะ น้องก็ได้เป็นลบเก้าสิบหกบวกกับอะไรจ๊ะ ยี่สิบสี่คูณหกเห็นไหม แล้วพอน้องแทนปุ๊บ ตัวนี้เป็นอะไรลูก ตัวนี้เป็นบวกนะฮะถ้าน้องจะทันทีว่าที่ x เท่ากับหกตัวนี้ให้อะไรลูก ตัวนี้ให้ต่ำสุดสัมพัทธ์ นึกออกใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องจะหาว่าเฮ้ย แล้ว x เป็นเท่าไหร่กันแน่ ถึงจะมีค่ามากสุด ปริมาตรถึงจะมีค่ามากสุด น้องก็ตอบได้ทันทีว่า x ต้องเป็นเท่าไหร่ลูก อ่า x ก็ต้องเป็นสองนึกออกใช่ไหมฉะนั้นน้องก็จะตอบได้ทันทีค่ะลูกว่า เนี่ยน้องก็จะตอบคำถามทันทีว่า ถ้าต้องการให้กล่องมีปริมาตรมากสุด ถ้าต้องการให้กล่องมีปริมาตรมากสุด ไอ้ x ตัวนี้ที่ตัดต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก ต้องมีค่าเท่ากับสองนะครับ จบ น้องก็ได้ตัวเนี้ยเป็นคำตอบ